อ๋อคือฝนสิมาเนี่ยทีนะ โอ้เดี๋ยวฝนครึมฝน อ๋อเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยว อ๋อพา เอฟ ซี ไปดักกบไว้นะครับ เอฟ ซี นะ นี่ครับเดี๋ยวลงห้วยใต้ก่อนจะ ดักจากสองอันนะครับ เอฟ ซี นะแล้วก็ไหลขึ้นมา มา ดูตกน้ำฝนเลย ดักกบก่อน ค่อยตก นี่นะ เตะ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 ไปเลยไปเลย ไปเลยโอ้ย เออมาขอบคุณเลย ลงมาเด้อ โอ้ลมแรงนะแรงมากเลย เฮ้ย อ่า กบไม่ตรงเอ้ยกบไม่ตรง เอียง อ่าเอียงแล้ว อะไรวะ อ่าเตะเตะเตะไปเลย ลงมาคนเลย อืม เออ ไหลออกไปไอ้เปียงดู อืม ผมจะไม่เอายอแล้ว เอาไป เตะเตะเตะมี โอ้อันนี้มี ปิดกล้องเลย ดูคอนนะจ๊ะ เสียเลยเสียเลย อืม อ่าตอนแรกมาลุ้นกันสิ จะมาแล้วไม่มา บ้า อืม อยากซ่าอย่าง เอฟ ซี เนาะ ไม่ทำมันยากงานง่ายง่าย เอา เก็บปลามันตายก่อนเลย เก็บปลาตายก็จบเลยทีนะ หมดสิทธิ์เลยเฮากบเฮา อืม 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 นั่นดินนี่มีตาย ไงท้องแล้วปลาเราโอ้ย น้ำร้อนนี่พี่ ดักติกวันโพด ปลาออกการแล้ว ออกการจะไม่สู้กับ โลกแล้ว เจียตันไปสูตรมาอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เจียตันไปสูตรทางไหนมาให้ปกเครื่องหรือวะ เอาให้ลองให้ตามเพิ่นก่อน เพื่อสีฟุกหมาน้ำเพิ่น อืม อืมนะ อืม อ่ะปกเลยปกก่อน ตามสูตร อืม อืม กบนี่อาย เออ อ่ะ โอเคเอา เอฟ ซี เนี่ยมากับตามทำตาม เอฟ ซี อาจมีส่วน เอฟ ซี นะที่เราใส่มงลงลงลงนะครับผมมันบุทึบนะครับ เดี๋ยวสีลองใส่มงทึบๆก่อนนะครับขามใส่ฟังคุณนะคือ สังเกตว่าใส่มงลงมันคือบ่อยได้แหละ มาเดี๋ยวลองลองเบิ่งหลายวิธีนะครับ นี่ผมใส่ใส่ปลาถูมาพอมาปุ๊บ น้องลงมาหลังลงมามาเลย ขอบคุณที่ไม่ได้มาทำงานกัน มวยเดียว ได้ใจอย่างเดียว เอา ข้ามเอาไปก่อนนะ ข้ามน้ำข้ามห้วยไปเลย ไปสิ เราอีกที่เราฝั่งนี้ ข้ามฝั่งโน้น ดูหาข้ามตาม ทำทำไมเอ้ย หวานแล้ววะ อืม ไอ้มีห้ามข้ามนะ อืมเอา นี่ด้วย เดี๋ยว เป็นเสือก่อน อืม ที่อายเหรอ อืม จัดให้ ไอ้มีชุกกล้อง โอ้ยมาแต่ตัว สุดยอดจริงเลย ไปเสะเสะไป ปาโซ่ เริ่มเบื่อมาแล้วนี่ ไปไกลเลยไป ไปก่อนไป ไปไปไกลไป ไปไกลตาไป มาไป อืม อ่ะ เอาอะไรอีกเนาะ โอ้โหดิน แข็งเกิน เสะเสะเอาไป เออ อ่าตัว โอ้ ไปเสะ นั่นเลี้ยงเลย นี่ตับเลยพวกนี้ เดี๋ยวไปตับหมดตัวเลย ทำไปเล่นนะจ๊ะ เสะเสะเสะ อย่าทะเลาะกัน ทะเลาะเรื่องอะไรกันฮะ หน้าตาเหมือนกันอยู่นั่นนะ มาทะเลาะกัน ดูแล้วว่าพามามานี่มัน ไม่ได้สร้างความ เจริญให้เลย เออ เอาพอเอานี่แหละ โอเคครับรอครับรอสวัสดีครับ